สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม มื้อนี้เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ มีงานแล่นหินครับ วิ่งดิน วิ่งดินนิดหน่อยพี่น้อง พาพี่น้องไปแล่นดินครับผม เริ่มงานแรกของเดือนพฤศจิกาก่อนเกี่ยวข้าวครับผม รถเฮาก็จอดรอให้แมคโครเจ้าเศรษฐีแต่งบ่ออยู่ครับ ไปเบิ่งดู เฮ็ดกันแนวใดแบบใด ทำกันแบบไหน ทีมงานก็ไปหาเหยียบหอยมา มักคักมักแน่หอย หาเฮ็ดตัวแดน บ่ได้พ้อหอยโดนก็นำหอยซะบัดเนี่ย จานออดอะ เบิ่งอาจารย์ เบิ่งสภาพจานออดด้วยนะ มันย่างแงะแงะแงะแกะ โอ้ ตาย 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 จานออด สู้อยู่เตี้ย รอลิงเฮียง วันน่ะ ยืนยิ้มหวานอยู่ในป่าพุ่น มีหมากว่าบ่ข้อน่ะ เบิดไป บ่เหลือแล้วอันบ่น่ะ นี่ดากเจ้าเศรษฐีพี่น้อง กำลังแต่งทางเขาครับ ดันผู้ชิดคือเก่าพี่น้อง จอดโดนหลายมันสิเป็นสนิมพี่น้อง งานเล็กงานน้อยซุมื้อนี้เฮาเลี่ยงบ่ได้ดอก ต้องเฮ็ดครับ งานเล็กงานน้อยเราต้องรับ ไม่เลือกงานไม่ยากจน มัวเลือกแต่งานอยู่นี่ เอิ้นแต่ราคาอยู่นี่ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อละพี่น้องเอ้ย รถจอดสนิมขึ้นแท้ละ ถือซะว่าเฮาเอารถมาโยกคายสนิมพี่น้อง สนิมมันก่อโดนแล้ว โยกคายสนิม โยกคายสนิมออก เจ้าเศรษฐี ตูดกะไหลคือเก่าพี่น้อง เจ้าเศรษฐีเอาอะ ลายแต่ตูด หอมคือเก่า สนุกว่า เสียงนิ่มๆคือเก่าพี่น้อง ซุปเปอร์ XM SK 200-8 เจ้าเศรษฐี รับตัวมาจากวรรณรัตน์คลอง 5 พี่น้อง ทำงานชิวๆเลยครับผม นี่เขาก็เริ่มออกมาปีที่ 2 แล้วครับ 2 ปีที่ 3 แล้ว เข้าปีที่ 3 แล้ว นี่ก็เคลิงเข้าไปอยู่ครับ ครับ ตู้สวยๆ ลายทำทาน ตู้ไหน กำลังเบิกทางเข้าไปอยู่ เจ้าเศรษฐี กับทีมงานเก่าพี่น้อง เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับ ทีมงานเดิมเพิ่มเติมด้วยคุณภาพ คุณภาพขับจอเก่าได้พี่น้อง ประสบการณ์เราเริ่มมีแล้วเด้ การทำงาน เจ้าเศรษฐีนี่ชั่วโมงบินก็เริ่มสูงแล้ว ที่ 20,000 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง แต่ว่าเสียงนี่ยังแน่นๆ เหมือนรถชั่วโมงบ่หลายพี่น้อง สภาพกริบเหมือนเดิม แท็กสวยๆ เริ่มไม่ดัง แคเรียไม่ดัง ดังแต่บุ้งกี๋ แกรกแกรกแกรกนิดนึง ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานไปลุยงานไป มันก็มีคอนมีหลวมแหน่ไปเรื่อยๆ ละ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐาน ถือว่าโอเคอยู่ ใช้งานได้ ฟันบุ้งกี๋สวยๆ มาอยู่นี่ก็หูช้างหรือเหงือกบุ้งกี๋ก็หักไปแล้ว ฝั่งละอัน เปลี่ยนใหม่แล้วเด้พี่น้อง หูช้างก็เปลี่ยนใหม่แล้ว งัดไม้งัดตอพี่น้อง แข้วบ่หักแต่เหงือกหัก แข้วไม่หักเหงือกหัก หูช้างหักพี่น้อง หูข้าง เจ้าเศรษฐีเฮา รับงานเด้อพี่น้องเด้อ จากแถว นากอก ติดต่อทีมงานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะได้ครับ นากอก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู สนใจงานจ้าง งานขุดสระ งานดิน ทักมาหาเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะได้ครับ เพราะว่างานเล็กงานน้อย รับพิจารณา ขอดูหน้างานก่อนพี่น้อง พร้อมเฮ็ดเสมอครับ เรื่องราคาบ่ต้องพูดถึง คุยกันได้ ทำงานดุจพี่น้อง ดุจญาติมิตร เฮ็ดงานคือพี่คือน้องนะพี่น้อง ลูกค้าคือพระเจ้า เรียกใช้บริการทีมงานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะได้ 24 ชั่วโมง ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ โทรก็ 0970850139 โทรมาโลด 24 ชั่วโมง รับเสมอครับผม โทรได้ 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 ไม่ต้องเกรงใจกันครับ มาโทรกันใช้บริการได้ครับ การแมคโครไปขุด เจาะ ไปกด ไปบุกเบิกป่า แย่ลิงหญ้า โทรมาได้ครับ ทีมงานของเราครับ พร้อมใช้บริการ มื้อนี้ก็เคลียร์ลิงเข้าทางก่อนมื้อนี้ รถดำเฮาก็ทีมงานสามคันครับ หกล้อ งานบ่หลายช่วงนี้ ทันได้เอิ้นรถร่วม ขอโทษขออภัยรถร่วมบริการด้วยช่วงนี้ ไม่ได้เอิ้นใช้บริการ เดี๋ยวงานหลายๆ ได้พ้อกันแน่นอนพี่น้อง ครับ ทีมงานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะ โทรหาดอก เพราะว่าบ่าวมนตรี ทั้งหลวงปู่เด้อ กับทีมงานน่ะ งานหลายอ้ายโทรหาดอก น้องละ แต่ช่วงนี้อ้ายลุยงานอ้ายไปก่อน งานมันน้อย การวอร์มเครื่องก่อนเข้าเทศกาลเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว งานหลายๆ อ้ายโทรเอิ้นดอก มาร่วมงานกันเฮา ม่วนคือเก่าทีมงานเฮาอ่ะ ทีมงานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะม่วนคือเก่า บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง มื้อนี้ก็ให้อ้ายเฮ็ดงานรับ บ่ได้ให้รถโยกซ้ายโยกขวาเนี่ย นี่ก็เบิ่งด้านดากไปก่อนพี่น้อง ยังบ่ทันได้ฮอดหม่องขุดเลยเนี่ย เอ๊ะ เขาอัปเดตให้เบิ่งไหม ฮอดหม่องขุดดินเฮาอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ลิงทางไปก่อน งานเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๊บปั๊บสิแล่นเข้าไปเลยก็บ่ได้ละ ทางมันหก เฮาก็ต้องเอาแมคโครเคลียร์เข้าไป เพื่อให้รถดำแล่นได้พี่น้อง บ่แม่นว่าแล่นมาฮอดสิมาขุดรถบ่แม่นเด้ ตามหน้างาน ตามหน้างาน ก็เศรษฐีไปได้เสมอพี่น้อง รับงาน เฮ็ดงานตมมากกินติดแน่งานโคน แท็กดินเบิ่งเลย เดี๋ยวแล่นไปเรื่อยๆ ดินงามๆ มันก็จะออกเองพี่น้อง ใครสนใจดินสวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อมาได้เด้อ งานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะมื้อนี้ ลงดินอยู่พิกัดบ้านโนนสำราญ สมสนุกเด้อ อยากทักมาได้ครับ เอา เดี๋ยวอัปเดตลองขุดให้พี่น้องเบิ่งไหม นี่เอาเปิดหัวไปก่อนครับ เปิดทางออกไป ฝากกดไลค์ ใช่ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยโอ๋นำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ